กังหันลมสูบน้ำ ไม่ต้องใช้ไฟฟ้าไม่ต้องใช้น้ำมัน หลักๆของมันก็จะมีใบพัดนะครับที่คุณนทีออกแบบไว้ ครับ แล้วก็ ใบพัดก็จะ มาขับเคลื่อนตัวปั๊ม ตัวนี้นะครับ ให้หมุน แล้วก็สูบน้ำ ต่อท่อ นู่นมาจากเนี่ยนะครับสระน้ำ ประมาณนี้ เดี๋ยวมาดูกลไกของมันนะครับ เข้าไปใกล้ๆ นี่เป็นลักษณะของใบพัดของกังหันลมนี้นะครับ ใบพัดก็เหมือนคุณนทีจะออกแบบมาให้ทำง่ายนะครับผมก็จ้างช่างแถวนี้เขาทำเขาเห็นแบบเขาก็ทำได้เลย ครับ ต้องมาดูตรงนี้นะครับอันนี้ก็เป็น เอ่อเขาเรียกอะไรมูเล่ อะไรประมาณนี้ครับ ส่งกำลังไปที่สายพานแล้วก็ มีเพลาอีกตัวหนึ่งต่อลงไปหาปั๊ม เดี๋ยวมาดูว่าน้ำไหลมากน้อยขนาดไหน น้ำก็ไหลใน อัตราประมาณนี้นะครับ ไม่รู้ว่า กี่ลิตร per sec ก็ไม่รู้ครับก็ประมาณนี้แหละ ถ้าลมแรงก็ ก็ ไหลแรง อันนี้ลมค่อนข้างแรง ครับเดี๋ยวไปดูตัวปั๊มกัน อันนี้เป็นลักษณะของปั๊มนะครับเป็นปั้มชัก ขนาดหนึ่งนิ้ว ปั้มชักเนี่ยสเปคมันก็ไม่เหมือนกันนะครับมันก็จะมี ดูดน้ำลึกไม่ลึกถึงบางทีท่อออกมันหนึ่งนิ้วเหมือนกันแต่ว่าไอตัวสูบก็ไม่เท่ากันนะครับท่อสูบ เราก็ควรจะเลือกปั๊ม ไม่ต้องดูดลึกมากแต่ว่าให้ดูดน้ำมากๆแล้วการติดตั้งปั๊มนะก็ควรจะติดตั้งให้ใกล้ ระดับน้ำมากที่สุด เพราะว่าผมก็เคยลองเอาไปติด ข้างบนนะครับ แต่ว่า มีปัญหาเยอะเวลาขึ้นไปดูแลอะไรก็ยากแล้วก็เวลาดึงน้ำเนี่ยถ้ามีท่อรั่วท่อซึมนิดหน่อยเนี่ย มันจะมีปัญหาเลยแต่ถ้าเกิดเราวางใกล้น้ำมันก็ ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรมาก คราวนี้มาดูตรง ที่ที่ดูดน้ำนะครับปลายสุดที่เราจุ่มลงไปในบ่อ อ่าก็ ผมคงไม่ลงไปเอาขึ้นมาให้ดู มันจะเป็นฟุตวาล์ว เป็นวาล์วกันน้ำไหลย้อนกลับ นะครับ ไม่มีอะไรมากครับตรงนี้ งบประมาณในการทำทั้งหมดก็ เฉพาะกังหันกับปั๊มก็อย่างที่คุณนที ระบุไว้นะครับประมาณ ห้าพัน บาท แต่ว่า มันก็แล้วแต่ช่างครับ ถ้าเกิดช่างเขา ใช้วัสดุแบบว่าเพลาใหญ่หรืออะไรเงี้ยก็อาจจะ แตกต่างกันนิดหน่อย ส่วนผม จะเกิน ห้าพัน บาทแน่นอน เพราะว่ามีงบทดลองเยอะ คือว่าซื้อปั๊มมาอันนี้เป็นตัวที่สองแถมมีตัวที่สามสำรองไว้ด้วย แล้วก็ โครงสร้างนี่ก็ไม่รวมใน ห้าพัน นะครับ ถังเก็บน้ำนี่ก็เอาของเก่ามาใช้ ก็ประมาณกันเอาเองนะครับ ผมลืมแล้ว นี่ก็เป็นน้ำที่ได้จาก ถังที่เก็บไว้นะครับ ถ้าเกิดลมแรงๆเนี่ยวันหนึ่งก็ได้เกินถังครับ แต่ตอนนี้ผมเอาไปใช้ระบบท่อน้ำหยด ก็ หยดมากก็มันก็ไม่เต็มถังสักทีนะครับ ตอนนี้ก็ก็ได้หยดเรื่อยๆ ก็สะดวกดีครับ พอมาสวนมานาก็มีน้ำใช้ไม่ต้องมีไฟฟ้า ก็หวังว่าวิดีโอที่ผมได้ทำนี้จะมีประโยชน์ สำหรับใครที่สนใจพลังงานทดแทนนี่ก็เป็นหนึ่งในทางเลือกนะครับ ครับขอบคุณครับที่ ช่วยฟังผม สวัสดีครับ